สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้คือต้นแบบนะคะ ต้นแบบของนางแบบนะเขาจะเป็นคอปาดค่ะ แต่ของเขาเนี่ยถักด้วย knitting knitting นะคะ ไม่ใช่โครเชต์แต่ทีนี้ว่าของของบุปผาเนี่ยค่ะ ก็เอามาถักเป็นโครเชต์นะ ก็สีใส่สี ก็คล้ายๆเขาคล้ายๆเขา อันนี้คือต้นแบบนะคะ ต้นแบบเนาะ อันนี้เขาเป็นเขาเป็น knitting นะคะเขาเป็น knitting นะ แล้วก็อันนี้คือที่ได้ที่ได้นะ อันนี้ของบุปผาที่ได้ เดี๋ยวให้ดูตัวเต็มๆอ่าอันนี้คือที่ถักได้นะคะ ที่ถักได้แขนยาว แขนยาวแต่ว่าถักถักเอ่อถักเป็นคอประมาณคอคอกลมเนาะคอกลมคอกลมค่ะ ประมาณคอกลมนี่นะ อันนี้คือที่ที่ถักได้กับของนางแบบ อันนี้ต้นแบบมาจากของเขาเนาะมาจากของเขา แต่ว่าของบุปผาเนี่ยก็ก็เล่นสีแบบเข้มนิดนึง สีก็ไม่ไม่ไม่ตรงตามเขาสักสักทีเดียว ก็ใส่กับกระโปรง กระโปรงตัวนี้เป็นกระโปรงแปดชิ้นนะคะ เป็นกระโปรงแปดชิ้นนะ ก็ได้อยู่นะ บุปผาว่าก็ได้อยู่นะ แต่เป็นเสื้อพอดีตัวค่ะ ความยาวเสื้อเนี่ยยี่สิบเอ็ดนิ้ว ความกว้างเสื้อสิบเก้านิ้ว ความกว้างสิบเก้านะคะ ยาวยี่สิบเอ็ดเนาะ เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวมาให้ดูตัว อ่า อันนี้ อันนี้จะดูชัดกว่านะ อันนี้จะดูชัดหน่อย นี่ค่ะ ก็ใส่ได้นะ บุปผาว่าก็ใส่ได้ บุปผาจะไม่ทำชายยาวมากนะคะ ไม่ อันนี้ต้นแบบ ต้นแบบนะ ไม่ได้ทำชายชายยาวมากค่ะ อันนี้บุปผาถักจากคอลงมานะคะ จากคอลงมาเนาะ จากคอลงมา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวตัวเสื้อกัน อันนี้ไม่ได้มาสอนถักเนาะ เพียงแต่ว่าเอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วเนี่ยมาให้ดู เพราะเป็นถักที่ลายง่ายๆค่ะ ตรงคอเสื้อนะ คอเสื้อตรงตรงเริ่มขึ้นเนี่ยค่ะ เริ่มเนี่ยบุปผาถักโซ่นะคะ ถักโซ่ไปกลับนะ วัดจากหัวไหล่ซ้ายไปหัวไหล่ขวา จากหัวไหล่ซ้ายไปหัวไหล่ขวานะคะ ก็คือชนแล้วแล้วทำคอ และทีนี้ถักเสร็จแล้วก็มาทำแยกไหล่ แยกไหล่แล้วก็กะเอาก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ บุปผาก็มาทำแยกไหล่ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาทำแยกนะคะ ทำ ทำสองหลัก สองหลักเว้นสามโซ่ สองหลักเว้นสามโซ่นะคะ พอทำโซ่จากหัวไหล่ซ้ายไปหัวไหล่ขวาใช่ไหมคะ สองหลักแล้วเว้นสามโซ่เนี่ยค่ะ แล้วค่อยมาแตกออก นี่นะคะ แตกออกเป็นวงแขนนะ เนี่ยค่ะ แตกคู่เป็นวงแขนแตกออกเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าไม่งั้นวงแขนเราจะไม่ได้ อันนี้บุปผาถักจากหัวไหล่นะ ก็เล่นสีลงไป ก็สีละห้ารอบค่ะ สีละห้ารอบ อันนี้พันหัวเข็มแล้วก็ควักเลยนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งควักเลย สองหลักคู่แล้วก็เว้นสามโซ่ค่ะ เว้นสามโซ่เนาะ เพราะว่าของของนางแบบของต้นแบบเขาเป็น knitting ค่ะ เขาเป็น knit เขาเป็น knitting เขาไม่ใช่โครเชต์ ที่เป็นไม้นิดนะคะไม่ใช่โครเชต์ นะคะ อันนี้จะแหวกให้ดูเนาะ อันนี้ของนางแบบเนี่ยค่ะจะเป็นจะเป็น knitting นะจะเป็น knitting จะไม่ได้ใช้ก็คือใช้สองไม้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้โครเชต์แต่เขาจะทำห่างๆแต่ว่าของบุพาเนี่ยทำถี่เลียนแบบของเขาค่ะเลียนแบบของเขาเนาะ อันนี้เราทำจากคอลงมา จากคอลงมา เนี่ยค่ะแล้วก็เล่นสีก็ใส่สีคล้ายๆของเขาใส่สีคล้ายๆของเขา พอวงแขนเราก็พอมา ตรงกลางตรงกลางเนี่ยค่ะจะจะกว้างหน่อยตรงกลางนี้สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ตรงกลางเนี่ยหลักเนี่ยสิบสอง สิบสองตรงไหล่ สอง สี่ หก แปด สิบ ตรงไหล่เนี่ยค่ะสิบ สิบหลักนะสิบคู่อันนี้สิบสองตรงตรงหน้าเนี่ยจะจะเยอะหน่อย มันก็จะเป็นคอเป็นประมาณสี่เหลี่ยมค่ะแต่ว่าเวลาเราเก็บขอบ ให้มันเป็นคอกลมนี่นะคะวงแขน วงแขนนี่แต่ละท่านก็จะไม่เท่ากันนะคะพอถักพอถักได้ก็ก็ล่นลงมาว่าว่าเราวงแขนที่เท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะสีละห้ารอบอันนี้มันแล้วแต่เราเล่นสี ตัวนี้มันถักแป๊บเดียวก็ได้นะแต่บุผาว่าถักออกมาสวยอยู่นะสวยอยู่ เนี่ยค่ะเล่นสีตรงแขนออกมา คือเรียบร้อยนะเป็นแบบเรียบร้อยนะเนี่ยค่ะอันนี้ใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะ ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบ ก็จะมีไหมเป็นเศษๆอย่างเงี้ยค่ะอยู่เยอะก็ใส่พอดีของเขาเล่นสีประมาณอย่างนี้เนาะบุภาก็มาเล่นสีกับเขาบ้าง ก็ได้อยู่นะมันโทนออกโทนฟ้าเนาะเอาเหลืองมาตัดหน่อยหนึ่ง แต่งระบายนิดหนึ่งที่จริงตรงแต่งระบายเนี่ยไม่ได้เข้ากันหรอก แต่ว่าเอานะ <laughs> ก็ให้มันมีนิดนึงประมาณนี้ค่ะตรงปลายแขนที่จริงมันจะต้องทำเหมือนกันนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย สังเกตไหมไม่เหมือน ที่จริงมันมันของเขาก็ตัดเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องมาแต่งระบายแต่ว่าบุภาชอบให้มันมีระบงระบาย สังเกตว่าแขนบุภาจะไม่กว้างนะแขนพอดีพอดีตัวพอดีกับ แขนเนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ต่อมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ถักขึ้นไปเนี่ยนะ ถ้าไม่งั้นแขนมันจะกว้างเกินค่ะบุภาก็เลยล่นขึ้นไปเห็นไหม ไม่ได้เอาแขนจากตรงตรง ตรงนี้นะไม่ได้ไม่ได้เอาแขนจากตรงนี้ ตรงวงแขน วงแขนนะกว้างถึงนี่ใช่ไหมคะแต่ว่า ตรงเนี้ยบุภาล่นขึ้นไปเห็นไหมคะล่นขึ้นไป เพราะถ้าไม่งั้นแขนแขนเสื้อมันจะกว้างเกินค่ะกว้างเกินไปก็จะไม่สวยนะ ก็เลยประมาณนี้เนี่ยค่ะ จะจะเห็นว่าเนี่ยพอเราทำมันอยู่ท้องแขน มันไม่เป็นไร ท้องแขนไม่เป็นไรเนี่ยค่ะแขนก็จะ ก็จะกว้างไม่เยอะพอใส่ก็จะพอดี แขนก็จะพอดี สวยนะตัวเนี้ย ปักไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวบุภาจะทำให้ดู อันนี้ พอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอแล้วก็ดึง เดี๋ยวนะ พอดีหลักมันจะไม่ใช่ ทำให้ดูนิดหนึ่งเผื่อทำไม่ถูก ตรงหลักตัวนี้จะหลักไม่เต็มหลักนะพอหนึ่งคอไม่เต็ม ไม่รู้เรียกว่าอะไร พอทำโซ่ เวลาทำโซ่ ตรงคอค่ะ ไม่ต้องถักแน่นนะโซ่หลวมๆนะคะโซ่หลวมๆ อันนี้บุภาจะทำตรงหลักให้ดูเป็นตัวอย่าง ตรงหลักนะ เพราะหลักตัวนี้มันจะไม่สูงมากค่ะขึ้นไปสามโซ่นะสามโซ่เป็นหลักพันหัวเข็ม ปักลงมา ปักลงมานี่นะคะ เนี่ยค่ะดึงเลยอย่างนี้นะ ชั้นเดียว แล้วก็สามโซ่สามโซ่นะคะ สามโซ่บนก็เว้นสามโซ่ล่างหนึ่งสองสาม นะคะ ถ้าห้าโซ่มันยาวไป บุภาใช้สามโซ่ ใช้สามโซ่นี่นะคะ นี่แล้วก็ดึงเลยเนี่ยค่ะ เป็นหลักคู่เป็นหลักคู่ นี่นะ หลักคู่ มันจะได้หลักสั้นๆค่ะจะได้หลักสั้นๆอย่างเงี้ย มันจะได้หลักสั้นๆ ถ้าถ้าจะเอา ถ้าท่านผู้ชมจะเอาสองโซ่ก็ได้นะมันก็จะถี่นะสองโซ่ก็จะถี่อันนี้บุภาใช้สาม สามโซ่เนี่ยค่ะเพราะเราใส่เสื้อซับในอยู่แล้ว นี่นะ เนี่ยเว้นมาสาม ปักลงแล้วก็ จะสังเกตว่าหลักจะไม่ยาวนะคะหลักจะไม่ยาวนะ เพราะเราใช้พอหนึ่งคอเนี่ย พันแล้วก็ดึงเลยเนี่ยค่ะใช้หลักแบบนี้นะ ใช้หลักแบบนี้ ถ้าใช้แบบนี้มันจะสูงแต่นะถ้าแบบนี้นะ ที่ดึงสองจังหวะนี่นะ ถ้าอยากเสร็จเร็ว หนึ่งจังหวะสองจังหวะ หลักมันจะยาวค่ะเนี่ยค่ะ หลักมันจะยาว หลักมันจะสูงเนี่ย อันนี้ พอหนึ่งคออันนี้ดึงหนึ่งจังหวะสองจังหวะเนี่ยค่ะ หลักจะยาวเห็นไหม โทรศัพท์ นี่นะ แต่ว่าอันนี้ต้องการหลักสั้นๆหลักสั้นๆเนี่ยค่ะหลักเตี้ยๆพอพอเป็นพอถัก เสร็จมันจะสวยกว่านะ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะ ถ้าเอาหลักยาวก็ได้ ก็ยายก็จะห่างๆแต่อันนี้ของบุภาจะถี่ จะถี่ หลักจะถี่นะคะ พอภาพรวมออกมานี่รีดแล้วสวยมากเลยอะ คือเสื้อถักของของของใหม่ซัมเมอร์เนี่ยนะเรารีดครั้งเดียวนะคะพอถักเสร็จไปรีดใช่ไหมคะ ไปรีดพอไปซักก็ลงน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วไม่ต้องอะไรอีก อืม ไม่ต้องทำอะไรอีกเนาะ ค่ะ เดี๋ยว พอดีว่า มีงู <laughs> งูจะกัดจิ้งจก เดี๋ยวไล่งูแป๊บหนึ่งนะคะไว้แค่นี้ก่อนนะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ